ครับพี่บุ๊ค วันนี้ผมพามากินก๋วยเตี๋ยวโป๊กโป๊กนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอ่ะ ลุงขอโชว์ทีหนึ่งนะครับ ป๊อกป๊อกแบบนี้นะครับ เพิงลุงนะครับก็มีความคลาสสิกนะครับ ใช้ไม้ตะเคียนแบบนี้นะครับ โอ้ย แล้ววางบนที่ถีบจักรยานนะครับ นี่สถาปนิกลุงนี่สุดยอดจริงๆนะ ตอนนี้ไฟเริ่มร้อนแรงนะครับ ผมสั่งลุงหนึ่งชาม ลุงบอกไม่มีของแล้วลูก ลูกค้าคนสุดท้ายแล้วเหลือแต่บะหมี่ ผมบอกอ่ะได้ลุง ไหนๆมาแล้ว เอาสักชามแบบนี้นะครับ ลุงก็หยิบที่ลวกจากข้างล้อรถแกนะครับ ก็หยิบบะหมี่ลงไปนะครับ หนึ่งกำมือแบบนี้แล้วก็ลวกลงไปนะครับ ลุงก็กระฉอกกระฉอกโชว์นะแน่ สองสามทีนะครับ ลีลาเฟี้ยวฟ้าวของลุงเขานะครับ ลุงบอกผักหมดแล้วอะ เหลือถั่วงอกอยู่สองสามเส้น ผมบอกเอาไม่เป็นไรใส่มา สองเส้นก็สองเส้น ลูกค้าคนสุดท้ายอะเนาะ กระฉอกบะหมี่ลงไปใส่ชามนะครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ แบบนี้เพิ่มความหอม แล้วลุงบอกมีกากหมูอย่างเดียวนะ ผมบอกจัดไปครับลุง แล้วก็น้ำหมูแดงสูตรพิเศษของลุงกระฉอกลงไปนะครับ ผมบอกมีหมูไหม ลุงบอกมันไม่มีอะสิ บอกไม่เป็นไร เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งให้ผมแล้วกัน ก็กระฉอกลงไป ลูกค้าคนสุดท้ายนะ หมด หมดแล้ว โอ้ย มาช้าไปนิดนึง แล้วก็ผักโรยลงไปแบบนี้นะครับ เขานะครับก็จะให้ลูกชิ้นผมนะครับสามลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็กระฉอกน้ำซุปตามลงไปนะครับ ลุงบอกมีสูตรเด็ดอยากลองไหม ผมบอกจัดไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำซอสเย็นตาโฟบวกหม่าล่า ผมได้ชิมนะครับ อ่ะ จัดไปครับลุง กระฉอกลงมาให้ผมซะหน่อยเถอะ เก็บเงินแกก็ยาวซะเหลือเกินนะครับ โอ้ ยาวขนาดนี้นะครับ แล้วรถลุงก็เก่านะครับ ลุงบอกดีกว่าเดินไอ้หนู อ่ะ จัดไปครับลุง ใช่ ดีกว่าเดิน 30 ปีนะคันนี้ แล้วลุงบอกเดี๋ยวพายุจะมานะ ต้องรัดไว้หน่อย เดี๋ยวร่มมันจะปลิวไปกับสายฝนซะก่อนนะครับ ที่ลุงขายนะครับก็มีต้นตะเคียนนะครับ ลุงบอกอาทิตย์ก่อนมีเด็กวัยรุ่นมาขโมยกุมารทองไปนะ ลุงบอกไอ้หนูช่วยลุงตามหาที โอ๊ย ลุงตามก่อนเลยครับ อยู่ในมือผมแล้วนะ ก๋วยเตี๋ยวต้นตะเคียนลุงนะครับ เราจะมาชิมกันก่อนนะครับ งาบเข้าไปแบบนี้ ซูดเข้าไป โอ้โห รสชาติดีนะครับ อร่อยเลยแหละ อ่ะ ไปอีกสักคำกับน้ำซุปกับลูกชิ้นนะครับ งาบเข้าไปแบบนี้ โอ้ย มันเด็ดจริงๆครับนี่